เรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณอิทธิพลคุณปลื้ม คณะกรรมการ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คณะอนุกรรมการ ใน กองทุนนี้ทุกคณะ ท่านอาจารย์ วิทยากร และที่สำคัญในปีนี้ ขณะนี้เราได้เชิญท่าน ผู้แทนจังหวัด ซึ่งประกอบด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้แทนคณะกรรมการ กองทุน สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ของจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด รวมทั้ง พันธมิตรแนวร่วม ผู้ผลิตสื่อจากท้องถิ่นต่างๆมาร่วมกันประชุมสัมมนาในวันนี้ด้วย อย่างที่เราฟังจากรายงานเมื่อสักครู่ ก็จะได้ทราบแล้วว่ากองทุนนี้ได้ก่อตั้งมาจนถึงบัดนี้ประมาณห้าปีแล้ว ถือว่า น้องใหม่มากในบรรดากองทุนทั้งหลาย แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ ตระหนักดีว่า เป็นกองทุนที่มีความสำคัญ มีความสำคัญในแง่ที่ว่า โลกทุกวันนี้อยู่กับสื่อ คำว่าสื่อนั้นหมายความถึง การส่ง ข่าวสารการส่ง ความหมาย หรือการแสดงเจตนา ไปถึง บุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าหากว่า บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งนั้นประกอบด้วยผู้คนเป็นจำนวนมาก เราก็เรียกกันว่า สื่อสารมวลชน ถ้าไปถึงคน เป็นจำนวนน้อยหรือตัวต่อตัวรายต่อราย ก็เรียกว่าเป็นสื่อเฉพาะบุคคล สื่อเฉพาะบุคคลนั้นไม่ค่อยจะเกิดปัญหาหรือผลกระทบมากนัก เพราะแม้จะมีผลกระทบก็จะเป็นไปในวงที่แคบ แต่สื่อใดที่มันไปถึงมวลชนหรือมีโอกาสเข้าถึง เนื้อหาสาระนั้น พร้อมกันทีละมากๆ นับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะถ้าสื่อดังกล่าวนั้นเป็นสื่อที่ไม่ปลอดภัย เป็นสื่อที่ไม่สร้างสรรค์ อะไรเรียกว่าไม่ปลอดภัย อะไรเรียกว่าไม่สร้างสรรค์ นั่นก็คือสื่อที่เท็จ เหมือนกับที่วันนี้เราเรียกว่า fake news สื่อที่ ระรานผู้อื่นที่เรียกว่า cyberbullying หรือแม้แต่ ข่าวสารใดๆก็ตาม ที่ทำให้เกิดความจงเกลียดจงชัง เกิดความรู้สึกเขม่น เกิดความรู้สึกเป็นศัตรูที่เรียกว่า hate speech นั้น ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสื่อที่ไม่ปลอดภัยทั้งนั้น ขณะเดียวกันมันก็ไม่สร้างสรรค์ คือไม่ได้ทำให้เกิด มรรคผลอะไรขึ้นมา มีแต่แตกร้าวความสามัคคีเข้าหน้ามองหน้ากันไม่ติด เพราะว่าถ้าหากว่าเกิดความหลงเชื่อ ในข่าวสารนั้น ก็จะล่ำลือกันไปต่างๆนานาจนกระทั่งทำให้เกิดผลร้าย บทบาทของสื่อในวันนี้มันไปมากกว่าที่มีในอดีต เพราะวันนี้ สื่ออาจจะมีบทบาทในการสร้างสรรค์ ในด้าน มิติของการเรียนรู้ทำให้เรารู้ เรื่องราวข่าวสารเปิดโลกทัศน์ อะไรต่อมีอะไร มันรวดเร็วว่องไวทันใจกว่าในอดีต ผมเคยอ่านประวัติศาสตร์ก็บอกว่า เมื่อเกิดปฏิวัติใหญ่ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งตรงกับไทย สมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นน่ะ ข่าวมันมาถึงประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่สาม ตรงนี้มันหมายความว่าอย่างไง มันก็หมายความว่า ในอดีตการเดินทางของข่าวสารมันล่าช้า แต่ปัจจุบันนี้การเดินทางของข่าวสารมันรวดเร็วว่องไว อะไรเกิดที่วอชิงตัน ก็จะรู้ได้ในพริบตาเดียวที่สิงคโปร์ อะไรที่คนสิงคโปร์รู้ก็จะมาถึงกรุงเทพ ในนาทีเดียวกันหรือนาทีถัดไป เทคโนโลยีมันทำให้ข่าวสารมันมาได้รวดเร็ว และไอ้ความรวดเร็วเหล่านี้ถ้าเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ แต่ถ้าหากว่าเอามาใช้ในทางที่ไม่สร้างสรรค์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นย่อมเป็นภยันตรายอย่างยิ่ง เพราะว่าข่าวร้ายมันไปได้เร็ว เมื่อไปเร็วคนก็จะเชื่อเป็นจำนวนมาก เชื่อแล้วอาจจะปฏิบัติตามผิดๆจนกระทั่งเกิดผลร้ายต่อสุขภาพกายสุขภาพจิต ในทางสังคมในทางการเมืองในทางเศรษฐกิจอาจจะเกิดผลร้ายมากกว่านี้อีกมหาศาล ด้วยเหตุนี้เองครับรัฐจึงได้มอบหมายให้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หรือที่เราเรียกกันย่อๆสั้นๆในภาษาอังกฤษว่า ที เอ็ม เอฟ เนี่ย Thailand Media Fund เป็นหน่วยงานที่จะช่วยขีดเส้นใต้คำว่าช่วย คือไม่ได้ผลักภาระให้ทำทั้งหมด เป็นหน่วยงานที่ช่วยทำให้เกิดสื่อสร้างสรรค์ขึ้นมา ช่วยให้เกิดสื่อที่มีความปลอดภัยขึ้นมา ช่วยมากช่วยน้อยไม่สำคัญ แต่ก็จำเป็นจะต้องช่วย ทีนี้ลำพังกองทุนเนี่ยมันก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ ผู้คนที่ทำงานในสำนักงานกองทุนก็มีอยู่นิดเดียวเอง เงินที่ใส่ลงไปในกองทุนก็มีอยู่ไม่มากนัก ไม่มากพอที่จะสามารถกระตุ้นเตือนหรือผลิตสื่อที่มันปลอดภัยแล้วก็สร้างสรรค์ ทีนี้จะทำยังไง หลักมันก็มีง่ายๆครับว่าและถ้าเหลือบาฟ้าแรงก็ต้องออกปากบอกแขกช่วยแบกหาม นี่เป็นสำนวนไทยสมัยโบราณ การออกปากบอกแขกช่วยแบกหามในที่นี้ก็คือการสร้างการมีส่วนร่วม เราจึงจำเป็นต้องหาพันธมิตร หาอาสาสมัครหาเครือข่าย เรื่องนี้เหมือนกับเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องทำไมวันนี้เราถึงต้องมีโครงการจิตอาสา นั่นก็เพราะเราต้องการพันธมิตรการมีส่วนร่วมทำไมปปช.เวลาเขาจะรณรงค์เรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เขาจึงต้องไปกวักมือเรียกประชาชนเข้ามามีส่วน ก็เพราะว่าการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่จะมาต่อเติมส่วนที่ยังขาดอยู่ ขาดคนขาดเงินขาดสมองที่จะคิดขาดแรงที่จะทำมันก็ตรงกับสำนวนไทยนี่แหละครับว่าถ้าเหลือบาฝ่าแรงแล้วต้องออกปากบอกแขกช่วยแบกช่วยแบกหาม ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันผมก็ไปเปิดงานทำนองนี้นะครับ ให้กับปปช.ซึ่งเขาก็เปิดเวที สร้างการมีส่วนร่วม ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันผมก็ไปเปิดงานให้กับปปง.ซึ่งเขาก็รณรงค์ในเรื่องที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ก่อนหน้านี้ผมไปเปิดงานเกี่ยวกับ การป้องกันปราบปรามยาเสพติดของปปส.เขาก็รณรงค์เรื่องการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม วิธีเชิญชวนให้คนเข้ามามีส่วนร่วมมีหลายรูปแบบ บางทีก็ต้องใช้เงิน บางทีก็ พึ่งพาอาศัยมันสมอง บางทีก็พึ่งการออกแรง บางทีก็พึ่งพาการ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแหล่งข่าวเป็นสายสืบเป็นหูเป็นตา อะไรก็ตามเราเรียกว่าเครือข่าย เรียกว่าพันธมิตร เรียกว่าแนวร่วมทั้งนั้น คราวนี้ก็มาถึงเรื่องสื่อ ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ตรงนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีแนวร่วม มีพันธมิตร มีจิตอาสา เข้ามาช่วยทำ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบ สำนักงานกองทุนก็เล็กนิดเดียว คนทำงานก็มีกันอยู่หยิบมือหนึ่ง เงิน ซึ่งอาจจะดูมากหลายร้อยล้านบาทแต่ก็ยังถือว่าน้อยสำหรับที่จะเอามาทำอะไรให้เกิดดอกออกผล เราต้องใช้วิธีแต่งตั้งกรรมการแต่งตั้งอนุกรรมการ วันนี้เราก็มีอนุกรรมการ การมีส่วนร่วม ที่อาจารย์พนาเป็นประธาน วันนี้เรามีอนุกรรมการเฝ้าระวังที่มีคุณรัตดาเป็นประธาน วันนี้เรามีอนุกรรมการส่งเสริมนวัตกรรม ซึ่งก็มีท่านอาจารย์วรัตน์เป็นประธาน วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา เช่นคุณโสมน ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กเยาวชนเช่นคุณธวัชชัย เราก็ต้องพึ่งพาคนเหล่านี้ครับที่เข้ามาช่วยกัน ในการระดม สติปัญญาวิทยาการ มันสมอง แต่มันก็ยังไม่พอ สื่อนั้นมันออกมาทุกวัน ทุกนาที แล้วในทุกวันในทุกนาทีนั้นมันก็มีสื่อที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัยสื่อที่สร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์เจือปนมาด้วยเสมอ ด้วยเหตุนี้เอง ตามแผนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ระยะที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเน้นในเรื่อง การ มีส่วนร่วม คนที่จะเข้ามาร่วมนั้นคือคนไทย ทั่วประเทศ คนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนั้นก็คือ พระภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชบาทหลวง คนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมก็คือบรรดาผู้ผลิตสื่อของท้องถิ่นซึ่งท่านอาจจะทำกันอยู่แล้วในนามของศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองพื้นบ้าน ตลอดจนกระทั่งครูบาอาจารย์นักเรียนนิสิตนักศึกษา คนเหล่านี้เขามีความคิดดีๆบางทีแค่บอกเขาว่าเราอยากได้อะไร และปล่อยให้เขาไปคิดรูปแบบและเนื้อหาเขาก็สร้างสรรค์มันออกมาได้อย่างบรรเจิดพิสดาร แล้วได้ผลดี ได้ผลดีอย่างชนิดที่เรียกว่าคนรุ่นเก่า อย่างเราอย่างผมเนี่ย ตามไม่ทัน ให้คิดเองก็คิดไม่ออก ซึ่งมันก็เหลือเหมือนกับปัญหาเรื่องคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่หลายเรื่องที่เกิดในสังคมเวลานี้แหละครับ ด้วยเหตุอย่างนี้เองตามแผนพัฒนา ระยะที่หนึ่งดังกล่าว ซึ่งเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดให้ ระดมการมีส่วนร่วม จากภาคส่วนต่างๆทั่วประเทศ ขณะเดียวกันก็เน้นไปที่ผู้ผลิตสื่อ ควานหาผู้ผลิตสื่อให้มาช่วยกันคิดทำสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขณะเดียวกันก็ควานหาพันธมิตรเครือข่ายที่จะมาช่วยเป็นหูเป็นตาในการเฝ้าระแวดระวัง บอกเราว่ามีสื่ออะไรที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์อยู่ที่ไหน แล้วจะได้หาทางจัดการกัน และที่สำคัญที่สุดในแผน พัฒนา ระยะที่หนึ่งดังกล่าวของทางการนั้น ก็ได้เน้นในเรื่องของ การรู้เท่าทันสื่อด้วย ไอ้คำว่าการรู้เท่าทันสื่อเนี่ย ดูจะเป็นคำที่เกิดใหม่ เมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ยิน แต่ความจริงเป็นคำที่มีความสำคัญมากในวันนี้ อะไรก็ไม่เท่ากับการรู้เท่าทัน ถ้ารู้เท่าทันเสียแล้วก็ไม่ตกเป็นเครื่องมือ ถ้ารู้เท่าทันเสียแล้วก็ไม่ตกหลุมพราง ถ้ารู้เท่าทันเสียแล้วก็ เอาตัวรอด เมื่อหลายปีมาแล้วผมเคยได้รับเชิญไปเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ในต่างจังหวัด เราได้ทราบกันแล้วว่า คุณกำพลวัชรพลเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้น ท่านเอากำไรของท่านส่วนหนึ่งไปสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาขึ้นทั่วประเทศจนกระทั่งวันนี้ร้อยกว่าแห่ง ความจริงมันก็คือโรงเรียนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าในคราวที่ผมไปเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งหนึ่งนั้น ได้รับทราบด้วยความแปลกใจแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันหลายปีมาแล้ว คุณมานิต สุขสมจิต เป็นผู้แทนมูลนิธิไทยรัฐ ได้อธิบายให้ทราบว่าในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทุกโรงเรียนเนี่ย เด็กนักเรียนเขาก็ต้องเรียนเหมือนโรงเรียนทั้งหลาย เรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาไทยเรียนพละเรียน วิทยาศาสตร์เรียนอะไรก็เรียนไปเถอะ ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ แต่สิ่งหนึ่งที่ในหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการไม่มีแต่เพราะว่า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นเจ้าของโรงเรียน จึงใช้สิทธิพิเศษ ที่จะสอดแทรก ให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้งหนึ่งร้อยแห่งต้องเปิดสอนวิชาสองวิชา ซึ่งไม่มีในหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ แต่เด็กที่เรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจะได้เรียนสองวิชานี้ วิชาที่หนึ่งคือวิชาว่าด้วยการผลิตสื่อ ก็สมแล้วเขาเป็นหนังสือพิมพ์ เขาก็ต้องการสอนให้เด็กที่ ศรีสะเกษยโสธร มหาสารคามเชียงราย สุไหงโกลก รู้จักในการผลิตสื่อ วิชาที่สองคือวิชาการรู้เท่าทันสื่อ ผมก็ถามว่าวิชารู้เท่าทันสื่อเนี่ยมันทำอะไร คุณมานิตตอบสั้นๆก็คือการจับผิดสื่อ เพื่อว่าเด็กที่อ่านสื่อคนที่อ่านสื่ออ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุดูโทรทัศน์ปั๊บเนี่ยจะต้องใช้วิจารณญาณได้ว่าข่าวสารอันนี้จริงหรือไม่จริง ผมถามแล้วทำไงถึงจะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงก็ก็มันไม่เคยรู้ว่าจริงหรือเปล่าพอฟังเข้ามันก็นึกว่าจริงอ่ะ ท่านบอกก็สอนเรื่อง กาลามสูตร อย่าเชื่อเพราะเหตุว่าจุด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 ตั้งสิบข้อ แล้วก็สอนวิธีไปเช็ค ว่าถ้าได้ยินข่าวนี้ดูมันแปลกๆอยู่เราควรจะไปเช็คกับใครที่ไหนอย่างไร ก่อนที่เราจะแชร์หรือแพร่ไปทั้งหมดเนี่ยเขาสอนมาตั้งยี่สิบปีละ ผมฟังแล้วผมตื่นเต้น เพราะฉะนั้นต่อมาเมื่อมีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านสื่อสารมวลชน ผมยิ่งตื่นเต้นทวีคูณเมื่อรู้ว่า ในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนได้ถือเอาเรื่องการรู้เท่าทันสื่อเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ในการปฏิรูปประเทศด้านสื่อ โดยตั้งเป้าว่าทำยังไงที่จะให้คนไทย ติดตามสื่อแล้วรู้เท่าทันสื่อได้ ไม่ว่าจะสื่อวิทยุหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ใบปลิว โฆษณา อะไรก็ตาม แสดงว่า เรื่องการรู้เท่าทันสื่อนั้นมันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งที่สอนกันได้ ถ้าอย่างนั้น ก็คงจะต้องช่วยกันสอน ช่วยกันเผยแพร่ ทั้งหมดเนี่ยครับมันก็อยู่ใน แผนพัฒนา เพื่อทำให้เกิดสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์ ผมได้ทราบว่าการจัดเวที ระดม การมีส่วนร่วมเหมือนอย่างวันนี้ ได้จัดมาแล้ว สี่ครั้ง สี่ภาค ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าครั้งสุดท้าย ต้องขอบพระคุณ สำนักงานกองทุน ที่ได้จัดให้มีการประชุมสัมมนาอย่างนี้ ได้ประโยชน์จริงๆครับเพราะว่าเวลาจัดขึ้นมาแต่ละเวที จะเป็นที่เชียงใหม่นครศรีธรรมราชหรือที่ไหนก็ตามที ชลบุรีหรือแม้แต่วันนี้ ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ท่านได้ เชิญ ผู้ผลิตสื่อท้องถิ่น ผู้ที่เคยติดต่อกับกองทุน ผู้ที่เคยสมัครขอรับทุนแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ไอ้ประเภท ได้ผมก็อยากจะฟังความเห็น ไอ้ประเภทไม่ได้ผมก็อยากจะฟังเหมือนกันว่า เขารู้สึกยังไงที่เขามาสมัครแล้วเขาไม่ได้ เขารู้สึกว่ามันอยุติธรรม สองมาตรฐาน รังเกียจรังงอน เขาควรจะพัฒนาฝีมือยังไงเพื่อจะมาได้ทุน เพื่อจะเอาไปผลิตสื่อที่ดี ส่งเขาประกวดหรือเผยแพร่ ไอ้อย่างนี้ครับมันไม่มีทางอื่นนอกจากเปิดเวทีอย่างนี้ แล้วก็มาพูดกัน ฝ่ายหนึ่งมาถาม อีกฝ่ายหนึ่งมาตอบ แล้ววันนี้เราก็เชิญวัฒนธรรมจังหวัด ในภาคกลาง วันนี้เราก็เชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดตัวแทนจังหวัด ในฐานะที่ท่านมีอนุกรรมการสื่อ ปลอดภัยและสร้างสรรค์ของจังหวัดมาร่วมกันรับฟัง เพราะหนึ่งในทางปฏิบัติท่านต้องเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐ สองในทางปฏิบัติท่านต้องให้ข้อมูลแก่ ประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ที่เขา กระเฮียนกระหือรือมีความคิดฟิตจัดอยากจะ ช่วยผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอเงินเข้ามาหน่อยเดียวก็จะทำให้ แต่เขาไม่รู้ว่าจะไปสมัครที่ไหนเขาไม่รู้ว่าเกณฑ์ในการพิจารณานั้นทำยังไงเขาไม่รู้ว่าต้องวิ่งเต้นเส้นสายกันที่ไหน ก็มาถามกันที่นี่ ถามเสร็จผู้รู้ท่านก็จะได้ตอบจะได้แนะ แนะทั้งเทคนิคในการสมัครแนะทั้งเทคนิคในการ ทำสื่อผลิตสื่อ เพราะฉะนั้นเวทีอย่างนี้จึงเป็นเวทีที่มีประโยชน์ ถึงจะจัดกันมาแล้วสี่ภาควันนี้เป็นครั้งที่ห้า ทำท่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย ปีหน้าจัดอีกก็ได้ฮะ อาจจะไม่จัดเป็นภาคก็ได้ จัดเป็นกลุ่มเป้าหมายก็ได้ หรืออาจจะจัดอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อโควิดซาลงเราอาจจะมีวิธีและช่องทาง คิดรูปแบบต่างๆได้ดีขึ้น เพราะถึงอย่างไรกองทุนนี้ก็ยังจะต้องทำงานต่อไป ผมต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ และขอให้ท่านตักตวงและใช้ประโยชน์ เต็มที่ ทั้งประโยชน์ในเชิงธุรการประโยชน์ในเชิงวิชาการ จากการประชุมวันนี้เพื่อท่านจะได้เป็นแนวร่วมเป็นพันธมิตร ของเรา เราคือกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ในการที่จะ ทำงานให้เกิดประโยชน์ ต่อวงการสื่อ ของเราและมันจะเชื่อมโยงไปถึงวงการอื่นๆอีกมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ก็ตาม เพราะคำว่า misunderstanding หรือเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะสื่อ คำว่า หลงเชื่อ เพราะรู้ไม่เท่าทันสื่อ แล้วคล้อยตามไปแล้วนั่นน่ะ ถ้ามันไม่จริง และถ้ามัน เป็นเท็จ มันเกิดผลร้ายมหาศาล มันทำให้ลือกันไปต่อๆกัน จนกระทั่งกระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัย กระทบต่อเศรษฐกิจ กระทบต่อสังคมวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนจะเปลี่ยนไปหมดจากข่าวที่เท็จ แล้วลือกันไป ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของสื่อนี่เอง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับ ในฐานะที่ เป็นประธานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผมขอเปิดการ ประชุม ระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม และขอให้ท่านบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ได้ประโยชน์จากการจัดงาน เพื่อท่านจะได้เอาไป ประยุกต์หรือปรับใช้กับงานของท่าน สมความ ตั้งใจ ทุกท่าน ทุกประการขอบพระคุณครับ
ครับขอขอบคุณอย่างสูงครับ